ตอนที่ 593 ก่อนที่จะมาก็ได้วางแผนการมาแล้ว สิ่งที่ผู้หญิงชอบก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก ให้ของขวัญ พูดจาไพเราะ ส่งสายตา เรื่องเหล่านี้ท่านชายสีเหลืองถนัดอยู่แล้ว อย่างไรเสีย เขาเป็นถึงเถ้าแก่ในซาวโถจุ้ย ช่วงนี้ที่เขาพักฟื้น ไม่ได้ค่อยสอดส่องสถานการณ์ภายในจวน ดังนั้นจึงไม่ได้ลงมือเสียที บัดนี้แม้อาการบาดเจ็บจะยังไม่หายดี แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาต่อแผนการของเขา สามารถดำเนินการได้เลย เช้าวันรุ่งขึ้น ก็ได้ให้หลงเย่ไปเอาของขวัญที่ซาวโถจุ้ยในเมืองหลวง ระบุให้เอาของที่มีราคาหน่อย หลงเย่กลับมาพร้อมกับกล่องผ้าไหมยาวหนึ่งกล่อง วางลงบนโต๊ะ ยิ้มแล้วพูด กระบี่ฉิงหมังเล่มนี้ ท่านทิ้งไว้ในห้องเก็บของโดยไม่เคยจับมันเลย ก็เลยเอามาเป็นของขวัญน่ะ กระบี่เล่มนี้ คุณชายสีเหลืองหยิบมันขึ้นมา ดึงกระบี่ออกมา ก็เห็นสายตาที่เศร้าเหมือนจะเสียดาย มันเหมือนกระบี่หลิวเย่วที่ท่านอาเคยมอบให้ข้า มันมีค่ามาก มอบให้หยวนชิงหลิงดูเหมือนจะเป็นการเสียดายอยู่บ้าง หลงเย่วกล่าว งั้นก็เปลี่ยนอีกเล่ม มีของอย่างอื่นไหม ท่านชายสีเหลืองถาม หลงเย่วส่ายหัว ตรงนี้ของน้อย นอกจากกล่องทองคำพวกนั้นแล้ว ก็มีอาวุธไม่กี่เล่ม แต่ถ้าจะให้คนอื่นรู้สึกดี คงจะให้ทองคำไม่ได้หรอก มันดูต่ำและเชย อีกอย่างพระชายารัชทายาทก็ไม่ได้ขาดแคลนสิ่งเหล่านี้ ท่านชายสีเหลืองก็รู้สึกไม่เหมาะ สมัยนี้แล้ว คนไม่ค่อยจะขาดแคลนเงินทอง อาวุธถึงจะเป็นของหายาก ช่างเถอะ ในเมื่อต้องการให้นางทิ้งลูกทิ้งสามี หากไม่ยอมลงทุนหรือจะได้สิ่งที่ต้องการ ก็มอบกระบี่ชิงหมิงเถอะ งั้นก็มอบกระบี่เล่มนี้เถอะ หลงเย่วกล่าว ใช่แล้ว ตอนที่ข้าน้อยออกไป ได้ยินคนในจวนพูดว่า คืนนี้จะจัดงานเลี้ยงรับรองพวกเรา ตอนนี้ข้างนอกคึกคืนอย่างมาก ท่านชายสีเหลืองมีอารมณ์แล้ว จริงหรือ งั้นก็ดีมากเลย พักอยู่ที่นี่หลายวัน ไม่มีสุราชั้นดีเลย ปากแห้งจะตายอยู่แล้ว เห็นสุราชั้นดีแล้วหรือไม่ หลงเย่วขมวดคิ้ว ก็เห็นพวกบ่าวขนสุราออกมาอยู่ แต่ว่ากลิ่นสุราที่ได้นั้นเหมือนจะไม่เท่าไหร่ พูดแล้ว ห้องใต้ดินในซาวโถจุ้ยยังซ่อนสุราชั้นดีไว้หลายไห ไม่สู้ให้ข้าน้อยไปเอามันมา ท่านชายสีเหลืองก็เลยให้นางไป อารมณ์ถือว่าดี ชีวิตนี้สิ่งที่กลัวที่สุดคือขาดแคลนรสชาติของชีวิต ทำการค้ามาหลายปีล้วนได้แต่กำไร ช่างน่าเบื่อนัก เป็นคนยังมีความหมายอะไรอีก โชคดีที่มีสำนักเหลืองหลัง ดังนั้นเขาจึงตั้งกฎที่เข้มงวดสำหรับสำนักเหลืองหลัง ใครก็ไม่ห้ามละเมิด ตอนนี้ตั้งกฎขึ้นมานั้น เขาก็ได้ประกาศ หากกฎถูกทำลาย สำนักเหลืองหลังก็ต้องยุบตัวลง นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเขาต้องออกโรงเอง เขาใช้มือข้างหนึ่งบีบกล่องที่ทำมาจากผ้าไหมเอาไว้ มืออีกข้างหนึ่งถือไม้เท้า เดินกระเพกออกมา ข้างนอกคึกคืนจริงๆ แต่เช้าก็เห็นคนกำลังยุ่งกับการทำงาน ในลานสวนลมแรง พัดเต็มไปด้วยใบไม้สีทอง งดงามอย่างมาก มาถึงตำหนักเสี่ยวเยี่ยว สวีอีก็ได้เดินมาจากอีกทาง เมื่อเห็นท่านชายสีเหลือง จึงถามราวกับเป็นศัตรู ท่านมาทำไม ท่านชายสีเหลืองมองสวีอี ไอ้หนุ่มหยาบคายคนนี้ หากอยู่ในสำนักเหลืองหลัง ต้องมีข้าวกินแน่ ฝึกวรยุทธ์ก็ไม่เอาไหนยังจะโอหังอีก ข้างในกล่องคืออะไร สวีอีเห็นเขาไม่ตอบก็เลยถาม ของขวัญ ท่านชายสีเหลืองตอบอย่างเรียบเฉย แล้วมองไปด้านใน รัชทายาทคนนี้ขยันหมั่นเพียรรับประชาชน หลังจากที่พักอยู่ที่นี่ 2-3 วันแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะออกไปแต่เช้าแล้วกลับมาตอนค่ำ ยามนี้รัชทายาทน่าจะออกไปแล้ว สวีอีเห็นว่ามามอบของขวัญ ก็เลยลดการป้องกัน แล้วกล่าว เชิญเข้ามา พูดจบเขาก็ตะโกน องค์รัชทายาท ท่านชายสีเหลืองมามอบของขวัญให้พระองค์ ท่านชายสีเหลืองขมวดคิ้ว คนยังอยู่ด้านใน นี่มันกี่ยามแล้ว หากเขาอยู่ นี่ไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดในการจีบภรรยาของคนอื่นเลย อยู่เหวินเฮากับหยวนชิงหลิงเดินออกมาพร้อมกัน ทั้งสองคนแต่งกายได้อย่างประณีตมาก วันนี้อยู่เหวินเฮาสวมชุดสีขาวปักลายนกอินทรีพร้อมเข็มขัดหยกเลี่ยมทอง เกล้าผมด้วยวงแหวนทองคำ ดวงตาคมดั่งเสือ ดูแล้วช่างสง่างามยิ่งนัก สำหรับวันนี้หยวนชิงหลิงก็ได้แต่งกายอย่างพิถีพิถัน ชุดผ้าไหมสีพื้นปักลายดอกโบตั๋นดอกใหญ่ และเสื้อตัวนอกเป็นสีแดงทับทิม เสื้อตัวในเป็นสีขาว เมื่อยืนอยู่กับอยู่เหวินเฮาดูเหมาะสมกันมาก และเสื้อตัวนอกที่เป็นสีแดงทับทิม ยิ่งขับผิวให้ดูขาวราวหิมะ และสิวบนใบหน้าก็หายไปแล้ว แต่งหน้าอ่อนๆ การแต่งกายเช่นนี้ เป็นเหมือนกับคนละคนเลย ตอนที่ทั้งสองคนมองมาที่ท่านชายสีเหลืองนั้น ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยน ราวกับมองไข่ทองคำที่ตกลงไปในชุมชนคนยากจน รอยยิ้มนั้นแฝงไว้ด้วยความเจ้าเล่ห์เล็กน้อย และท่านชายสีเหลืองมองอยู่เหวินเฮาไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็หันมามองหยวนชิงหลิง เห็นการแต่งกายที่เป็นเนียบของนางในวันนี้ มีสง่าราศีอย่างที่หลงเหี่ยวพูดเล็กน้อย เมื่อมองลำคอที่ขาวระหงของนาง เหมือนจะอ่อนมาก ใช้มือข้างเดียวในการหักคอ น่าจะไม่เปลืองแรงมากนัก ใบหน้าของเขาก็ยิ้มเล็กน้อย ราวกับว่ากำลังมองหนูที่ตกเข้าไปในรังแมว เป็นรอยยิ้มที่มีความแอบแฝง สวีอีพูดขึ้นขัดมา นี่มันของขวัญอะไร ท่านชายสีเหลืองกำลังคิดวิธีจะเอาชีวิตของหยวนชิงหลิง ได้ส่งกล่องของขวัญออกไปโดยไม่รู้ตัว สวีอีรับมาแล้วเปิดออก ตาก็ลุกวาวทันที โอ้โอ้โอ้สวรรค์ กระบี่เล่มนี้ถูกฝังด้วยมรกต นี่มันคือกระบี่อะไร กระบี่ชิงหมัง ท่านชายสีเหลืองมองสวีอีอย่างเรียบเฉย ตกอกตกใจอะไรกัน แค่มองก็รู้ว่าไม่เคยเห็นของดี เสียงดัง คนแบบนี้น่าจะตัดลิ้นของมันทิ้ง กระบี่ชิงหมัง สวีอีอุทาน โอ้สวรรค์ กระบี่เล่มนี้ก็คือกระบี่ชิงหมังที่เล่าขานกันหรือ ข้าเคยได้ยินว่ากระบี่เล่มนี้ตัดเหล็กง่ายเหมือนตัดดินเหนียว สุดยอดจริงๆ ทางหยางก้าวเข้ามาข้างหน้า แย่งกระบี่ไป กล่าวอย่างไม่พอใจ นี่มันเป็นของขวัญที่ท่านชายสีเหลืองมอบให้กับองค์รัชทายาท เจ้าดูอะไร ต่อหน้าแขกยังรู้จักมีมารยาทไหม พูดจบก็เอากระบี่ชิงหมังยื่นให้กับหยู่เหวินเฮา ท่านชายสีเหลืองตกใจไปครู่หนึ่ง ช้าก่อน กระบี่เล่มนี้จะมอบให้กับหยวนชิงหลิงนะ หยู่เหวินเฮาก็ยื่นมือออกไปรับกระบี่ ได้ยินคำว่าช้าก่อน มือที่ยื่นออกไปกลางอากาศ ก็อึดอัดเล็กน้อย ทางหยางกับสวีอีก็มองท่านชายสีเหลือง ทันใดนั้นท่านชายสีเหลืองก็รู้สึกลำบากใจ บรรยากาศก็หยุดอยู่ตรงหน้า หากพูดว่าไม่ใช่มอบให้กับองค์รัชทายาท มันก็คงอึดอัดน่าดู เขารับกระบี่มา กล่าวอย่างเป็นทางการ ในเมื่อเป็นของขวัญที่กระหม่อมจะมอบให้กับองค์รัชทายาท ก็ต้องให้กระหม่อมเป็นคนถวายให้กับองค์รัชทายาทด้วยตัวเองถึงจะถูก เขาใช้สองมือยกกระบี่ถวาย ยื่นไปตรงหน้าของอยู่เหวินเฮาแล้วกล่าว หวังว่าพระองค์จะไม่รังเกียจกระหม่อม เข้ามาในเมืองหลวงกระทันหัน ไม่ได้นำของมีค่าอะไรมา ชาวโถจุ้ยในเมืองหลวง นอกจากหีบทองสองสามหีบแล้ว ก็มีของมีค่าเพียงไม่กี่อย่าง คงไม่ดีหากจะเอาทองคำมามอบให้กับพระองค์ ก็เลยให้หลงเหยี่ยวเลือกกระบี่ชิงหมังเล่มนี้มามอบให้พระองค์ เพื่อเป็นการขอบคุณที่ดูแลข้าในหลายวันนี้ หยวนชิงหลิงได้ยินว่าหีบทองคำสองสามหีบ ดวงตาก็เบิกกว้างทันที จากนั้นก็คิดอย่างเสียดาย ทำไมไม่ให้ทองคำล่ะ อยู่เหวินเฮานั้นมีความสุขมาก ยื่นสองมือไปรับกระบี่ชิงหมัง ชื่นชมไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็ดึงกระบี่ออกมาจากในฝัก เห็นความคมและไอเย็น ก็กล่าวอย่างชื่นชม เป็นกระบี่ที่ดีเล่มหนึ่ง ท่านชายสีเหลือง ได้ยินมาว่า ท่านสันทัดในการดีดพิณ ไม่สู้ท่านมาดีดพิณสักบทเพลง แล้วข้ามาระบำกระบี่สักหนึ่งชุด ท่านชายสีเหลืองที่ชื่นชมอยู่เหวินเฮามาโดยตลอด ได้ยินเขาพูดเช่นนี้ ก็สนใจเหมือนกัน ดี ทางหยางก็รีบสั่งคนให้ไปเอากู่เจิน มาวางในทิศทางของที่ใกล้ราวในลานสวน แล้วก็จุดธูปหอม กล่าวกับท่านชายสีเหลือง เชิญนั่ง ท่านชายสีเหลืองยกชายผ้าขึ้นแล้วนั่งลง มือที่เรียวยาวก็กวาดไปยังสายพิณ เริ่มบรรเลงทำนองเพลง พิณดี เขาพยักหน้าอย่างพอใจ ตอนที่594เขานั่งตัวตรง โดยมีนิ้วเรียวยาวทั้ง5นิ้วยื่นออกมาจากแขนเสื้อที่ยาวของเขา แล้วดีดพิณ อยู่เหวินเฮาที่ได้ยินเสียงพิณบรรเลงก็เริ่มรำกระบี่ ทั้งสองคนวันนี้ต่างก็สวมชุดสีขาว ดูเข้ากันมา ลมหนาวพัดผ่าน พัดเอาใบไม้ที่เหลืองอร่ามบนพื้น ลอยอยู่บนอากาศ กระบี่ชิงหมังที่มีไอเย็นของกระบี่ เมื่อโบกสะบัดกระบี่ ใบไม้ก็จะพลิ้วไหวตามแนวของกระบี่เขา ช่างงดงามนัก ท่าทางการรำกระบี่ของอยู่เหวินเฮาดูหล่อมาก ทำให้เห็นถึงการใช้งานได้จริง และศิลปะในการรำกระบี่ก็ยังคงอยู่ และมันก็ไม่ได้ดูโหดร้าย ในทางกลับกัน กระบี่ที่เคลื่อนไหวอย่างอิสระ เมื่อหันหน้ากลับมา เมื่อชูกระบี่ขึ้น เมื่อทะลวงไปในอากาศ มันดูเคลื่อนไหวและสวยงามมาก เสียงพิณที่ดังกังวาน มีท่วงทำนองที่สูงเหมือนภูเขาพลิ้วไหว เหมือนสายน้ำล่องลอยอยู่บนอากาศ และแขนเสื้อสีขาวของท่านชายสีเหลือง ที่ถูกลมพัดลอยขึ้นมา ราวกับว่ากำลังเต้นรำไปกับเสียงพิณด้วย เขาหันหลังให้กับคนดู ไม่ได้เกล้าผมขึ้น ผมยาวสลวยที่ถูกลมพัดลอยตามสายลม ภาพรวมด้านหลังสวยงามมาก ในขณะนี้ คนหนึ่งดีดพิณ อีกคนหนึ่งรำกระบี่ เป็นความลงตัวที่บรรยายไม่ถูกและ หยวนชิงหลิงที่มองมองอยู่กลับมีภาพลวงตา รู้สึกว่าพวกเขาช่างเหมาะสมกันมาก ราวกับเทพเจ้าและเทพธิดาคู่หนึ่ง โดยเฉพาะในขณะที่อยู่หวนเฮารำกระบี่ หากทำนองเพลงประสานกันได้ดี เขาจะหันหัวดาบ กระโดดขึ้นกลางอากาศ แล้วยิ้มให้กับท่านชายสีเหลือง รอยยิ้มนั้นสดใสมาก ดวงตาเป็นประกาย ยามนี้ท่านชายสีเหลืองก็มักจะเงยหน้าขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ปล่อยใจไปกับทำนองเพลงพิณ และกระบี่เคลื่อนไหวพร้อมกันอีกครั้ง ผู้คนมองอย่างเพลิดเพลิน ฟังอย่างหลงไหล ราวกับว่าตัวเองนั้นอยู่บนสวรรค์ ทำนองเพลงนี้ กระบวนท่าของกระบี่นี้ควรที่จะอยู่บนสวรรค์ เวลานี้คนที่ถูกสั่งให้ไปเอาสุราอย่างหลงเหี่ยวก็กลับมา เมื่อเห็นภาพที่อยู่ตรงหน้า ก็ได้หยิบกระบี่ออกมาเล่มหนึ่งแล้วบินออกไป เห็นเพียงกระบี่ของนางวาดเหมือนกำลังทอผ้า ร่างที่สวมชุดสีฟ้ากับอยู่เหวินเฮาที่สวมชุดสีขาว ต่างก็ระบำกระบี่เป็นวงกลม บางครั้งก็ก้าวพร้อมกัน บางครั้งบินหมุนกลางอากาศ ท่วงท่าของสองคนนั้นเข้ากับเสียงพิณอย่างลงตัว นี่เป็นครั้งที่สองที่หยวนชิงหลิงเห็นการรำกระบี่ของอยู่เหวินเฮา นางรู้สึกว่าความรักที่ตัวเองมีต่อไอ้แก่ห้าเพิ่มขึ้นอีกชั้นเหมือนแฟนคลับที่บูชาศิลปิน ล้วนเป็นคนที่อ่านนิยายของกิมหยงจุนโต ใครล่ะที่จะไม่เคยมีความฝันที่อยากจะถือกระบี่ท่องยุทธภพบ้าง แต่ความฝันก็ส่วนความฝัน นางเป็นนักศึกษาสายวิทย์ที่มีเหตุผล นางเชื่อเสมอว่า เป็นไปไม่ได้ที่มนุษย์จะบินขึ้นไปบนฟ้า และมนุษย์ที่ไม่มีตัวช่วยในการบิน แล้วบินได้มันขัดต่อหลักการทางกายภาพ แต่ตอนนี้นางยอมรับว่า ความเข้าใจของมนุษย์ที่มีต่อมนุษย์นั้นยังตื้นเขินมาก ความสามารถของมนุษย์ไร้ขีดจำกัด เมื่อจบเพลง กระบี่ก็ถูกเก็บลง หยวนชิงหลิงเด็ดดอกไม้หนึ่งดอก เดินไปตรงหน้าของหยู่เหวินเฮาด้วยฝีเท้าที่รวดเร็ว รอยยิ้มดั่งดอกไม่ผลิบาน แววตาเป็นประกาย วิชากระบี่ของท่านยอดเยี่ยมมาก โปรดรับคำชื่นชมของข้าด้วย หยู่เหวินเฮาพูดต่อ เม็ดเหงื่อที่อยู่บนหน้าได้ไหลลงมาบนผิวสีน้ำตาล ยกมุมปากขึ้นยิ้ม ใช่ว่าเจ้าจะไม่เคยเห็นวิชารำกระบี่ของข้าเสียหน่อย ครั้งนี้ดีเป็นพิเศษ หยวนชิงหลิงชื่นชมอย่างจริงใจ แววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เทิดทูนบูชา อีกด้านหนึ่ง ท่านชายสีเหลืองก็ลุกขึ้นมา หลงเหี่ยวได้ถอยไปอยู่ที่ข้างกายของเขาแล้ว สามีภรรยาที่หวังเงินทอง กับพี่น้องที่หมายจะเอาชีวิตแปดตาประสานขึ้น ต่างก็หัวเราะขึ้นมา แววตาเต็มไปด้วยมิตรภาพที่ชอบในสิ่งเดียวกัน เสียงตบมือดังขึ้น ทุกคนต่างรู้สึกอัศจรรย์กับเพลงกระบี่อย่างมาก มีแต่สวีอีที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ท่านชายสีเหลืองคนนี้ ทั้งมอบกระบี่และดีดพิณให้กับองค์รัชทายาท ไม่รู้ว่ามีแผนการอะไร อีกอย่าง เขาจ้องมองรัชทายาทตลอดเวลา สายตาเต็มไปด้วยความคลุมเครือ และก็มองพระชายารัชทายาทเป็นครั้งคราว เมื่อมองก็จะมองเป็นเวลานาน แต่ว่าสายตานั้นกลับเฉยกว่ามาก สวีอีไม่เคยสงสัยใครแบบนี้มาก่อน แต่ว่าวันนี้ท่านชายสีเหลืองชนกับเขานั้น มันมีร่องรอยของความเจตนามากเกินไป สวีอีคิดว่า แม้แต่เขายังรู้สึกว่ามีปัญหา งั้นปัญหาต้องใหญ่อย่างแน่นอน อยู่เหวินเฮามองดูที่ชั้นชายสีเหลือง ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม กล่าวอย่างจริงใจ กระบี่เล่มนี้ข้าชอบมาก ขอบคุณท่านชายสีเหลืองที่มอบมันให้ข้า เดิมทีท่านชายสีเหลืองยังรู้สึกเสียดายเล็กน้อย ที่มอบกระบี่เล่มนี้ออกไปอย่างอธิบายไม่ถูก แต่หลังจากได้เห็นวิชากระบี่ของเขาแล้ว เขารู้สึกว่าคนที่คู่ควรกระบี่เล่มนี้ก็มีแต่รัชทายาทเท่านั้น ดังนั้นเขายิ้มยิ้ม กระบี่ล้ำค่าต้องมอบให้กับวีรบุรุษ องค์รัชทายาทคู่ควรที่สุดแล้ว สี่ตาสบประสานกัน สี่มือประกบเข้ามา ต่างคนต่างมีแผนยิ้มให้กันและกัน มีภาพที่มอบกระบี่รำกระบี่แล้ว ทำให้ช่องว่างถูกทำลายลงไป ท่านชายสีเหลืองกับอยู่เหวินเฮาเดินเข้าไปแล้วคุยกันอย่างมีความสุข โดยเฉพาะกับวิชากระบี่ของอยู่เหวินเฮา เขาอยากจะเรียนรู้ด้วย ไม่ใช่วิชากระบี่ของอยู่เหวินเฮาจะเก่งแค่ไหน แต่เพราะภายใต้กระบวนท่าที่ปิดชีวิตทุกท่วงท่า ยังสามารถบกสะบัดได้สวยงามขนาดนั้น อยู่เหวินเฮาสอนอย่างไม่ห่วงวิชา ทั้งสองคนก็ออกมาในลานสวนอีกครั้ง กระบี่สองเล่มร่างที่สวมชุดขาวสองร่าง ได้รำกระบี่ภายใต้ใบไม้สีทอง ที่ถูกลมพัดจนลอยอยู่บนอากาศ กระบี่เคลื่อนไหวอย่างอ่อนช้อย ท่านชายสีเหลืองที่ทำตาม ดังนั้นมันดูงุ่มง่ามเล็กน้อย อยู่เหวินเฮาจึงเข้าไปสอนอย่างใกล้ชิด หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกเนื้อต้องตัวกัน ในสายตาของผู้คนรู้สึกถึงความงดงาม แต่ในสายตาของสวีอี กลับรู้สึกแปลกประหลาดอย่างมาก ตกตะลึงไปครู่หนึ่ง เขาจึงพูดออกมาหนึ่งคำ และเป็นการตัดสินใจโดย สิ่งที่ลือกันข้างนอกเป็นจริงหรือ ท่านชายสีเหลืองคนนี้ชอบผู้ชาย คนในห้องต่างมองมาที่เขาอย่างพร้อมเพรียงกัน ทางอย่างรีบกระโจนเข้าไป หุบปากของเจ้าเสีย กระซิบอย่างขุ่นเคือง หุบปาก อย่าพูดจาไร้สาระ หลงเหี่ยวก็ต้องได้ยินอยู่แล้ว ยิ้มยิ้ม ข่าวลือข้างนอกมีความน่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยหรือ มีข่าวลือตั้งมากมายเกี่ยวกับท่านชายสีเหลืองของเรา ก็ไม่ใช่ว่าเพราะเขาอายุ30แล้วยังไม่แต่งงาน คิดไม่ถึงเลยว่าคนในจวนฉูอ๋องจะตื้นเขินกันเช่นนี้ กับเชื่อข่าวลือที่ไร้สาระเช่นนั้น ทางอย่างรีบขอโทษว่าไม่ใช่ แล้วจ้องเขม็งไปที่สวีอี หากพูดจาไร้สาระอีกข้าจะตัดลิ้นของเจ้า สวีอีกล่าวอย่างลำบากใจ ไม่ใช่ข้าพูดเองเสียหน่อย ข้างนอกเขาลือกันนานแล้ว จริงๆแล้ว เมื่อพูดถึงท่านชายสีเหลือง ก็จะคิดถึงข่าวลือนั้น ผู้ชายที่ปกติคนหนึ่ง ทำไมจะอายุ30แล้วยังไม่แต่งงาน และยังชอบอยู่ร่วมกับบัณฑิตและจอมยุทธที่หน้าตาดี มิน่าล่ะถึงได้ทำให้คนนินทา อย่างไรก็ตาม แรกเริ่มนั้น ทุกคนก็รู้สึกว่าสวีอีพูดจาไร้สาระ เมื่อนั่งรวมดื่มชากันแล้ว เห็นท่าทางคุณชายสี่ที่เอาแต่มองอยู่เหวินเฮ่า และส่งสายตาให้เป็นครั้งคราว แววตาเต็มไปด้วยความหยอกล้อ ทุกคนต่างแอบคาดเดา หรือว่าท่านชายสีเหลือง ชอบองค์รัชทายาทเข้าให้แล้ว ความหล่อของรัชทายาทเป็นเหตุแล้วจริงๆ จุดนี้แม้แต่ตัวอยู่เหวินเฮ่าเองก็สังเกตเห็นแล้ว รู้สึกอึดอัดขึ้นมา หลงเย่ว์แอบถอนหายใจ ดูแล้วรอให้จบภารกิจของพระชายารัชทายาท กลับไปต้องสอนให้นายท่านจีบหญิงยังไงแล้ว สามีคนอื่นนั่งอยู่ตรงนี้ ท่านยังจะส่งสายตาทำไม มอบของขวัญ คำพูดที่ไพเราะ ส่งสายตา ใช่ว่าต้องทำพร้อมกันทั้งสามอย่างเสียเมื่อไหร่ มันสามารถปรับตามสถานการณ์ หน้าตานายท่านอันดับหนึ่ง ทำการค้าอันดับหนึ่ง ฆ่าคนก็อันดับหนึ่ง สิ่งที่โง่สำหรับเขาก็คือเรื่องความรัก เมื่อถึงตอนเที่ยง ก็มีแขกค่อยๆทยอยมา อยู่เหวินเฮ่าไม่ได้เชิญคนมามากนัก เชิญกู้ซือสองสามีภรรยา เหลิงจิ้งเหยียน อ๋องหวย อ๋องชี อ๋องซุนและภรรยา ยังมีเพื่อนสนิทอีก2-3คน บัดนี้ทางสำนักเหลิงหลังยังไม่มีข่าวคราว ดังนั้นไม่กล้าที่จะเอิกเกริก เชิญเพียงแขกคนสนิทเท่านั้น อ๋องซุนกับพระชายาซุนมาเช้าสุด อ๋องซุนพยายามลดความอ้วนมาแล้วพักหนึ่ง ต่อมาได้ยอมแพ้ ในชีวิตของมนุษย์ มีใครบ้างที่ไม่เคยพูดว่าจะลดความอ้วนออกกำลังกาย ยอมแพ้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย มีความเข้าใจตัวเองนั้นมีค่ามากกว่า วันนี้หลงเหี่ยวมีชีวิตชีวามาก หน้าตาของนางไม่จำเป็นต้องแต่งอะไรมากมาย ก็สามารถสร้างความตกตะลึงให้กับคนในงานได้ เพียงแต่ หลังจากที่อ๋องซุนและภรรยามาถึง นางก็ได้กลับไปแต่งตัวที่ห้อง เพื่อให้ความสวยงามของนางโดดเด่นขึ้นไปอีก นางคิดว่าแขกในวันนี้ นางจะต้องหาคนที่เหมาะสมกับนางได้อย่างแน่นอน และวันนี้สามารถเห็นแขกที่หน้าตาโดดเด่นมากมาย เช่นอ๋องชี กู้ฉือ เหลิงจิ้งเหยียน พี่ซูหลง เจ้าหว่างและอื่นๆ ยังมีลู่หมางที่วันนี้ดูแล้วก็ห้าวหาญทรงพลัง หลงเหี่ยวที่มองดูอยู่เกิดความดีใจ และถามอาสีเกี่ยวกับข้อมูลของแต่ละคน ดูเหมือนจะกลายเป็นงานคัดเลือกสามีของหลงเหี่ยวไปแล้ว
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ